สวัสดีครับ ช่องพลาย love นะครับ วันนี้เราจะไปไหน วันนี้วันเข้าเวร เราจะไปทำงานที่พะเนียดนะคะ เดินทางไปแล้ว เอากลับไปทางนี้ไปวะฮะนี่ นี่เอายางไปทางนี้เลย นี่ทางของน้ำนี่ เออ เขาจกบ่นั่น จกอยู่ เขาไปทางวัดนี่ละ ยางพุ่น แมคโครน้อยเพิ่นอยู่พุ่น เขาก็ลบแปเอาตัว
เออ หนุ่ย ไปเล่นซื่อ
ไปแน่ วันนี้บ่มีหม่องผูกค่ะ บ่มีหม่องผูก เต็มอึงตึงนะคะ ต้องย่างไปโชว์ตัวนี้จักหน่อย เดินไปโชว์ตัวหน่อยสักนิด มื้อนี้สองงาน มื้อนี้รับสองงาน มื้อนี้รับสองงาน
ไปไหนครับ
สีดอยอุดมสุขไปทำงานครับ
โอ้ วันนี้ไปทำงานบ่
เข้าเวรครับ
โอ้ เข้าเวรนะแม่แม่ สีดอยอุดมสุขไม่อยู่บ้านนะ แม่แม่สั่งหญ้าให้น้องได้นะครับ
อยากได้อ้อยไหม
อยากได้อ้อย อยากได้อ้อย
อ้อย อยากได้อ้อย แม่พ่ออยากได้อ้อย มานะแม่แม่ แต่มีออเดอร์แล้วจะเอาไปถิ่มไปอยู่เฮียนไหนเด้อ
อย่าถิ่มไว้ เถอะสั้นไว้
โอเค โอ้
เออ
สั้นไว้พร้อมมาซะนี่
เออ เดี๋ยวบ่จอดขอเซ็นชื่อก่อนติเจ้า
เดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวเอามาเซ็นก็ได้เด้อ เดี๋ยวไปหาเล่นกับเขาในไปหยังนอกจากผม
เข้ามาแล้วเลย ทางนู้นนะคะ มันเป็นแมคโคร แมคโครเพิ่นจก เฮ้ย จอย จอยมาเด้อ จอย จอยขาหลังมาเด้อ ไปนำพี่ love แมคโครเขาทำงานอยู่นั่น ย่านใช้ love เพิ่นตกใจนะคะ ก็เลยอัน เออ มาเพ มาเพ พุ่น เขาเอิ้นทางพุ่นแล้ว ไปพุ่น ไปพุ่น โอ้ย เริ่มมีคนดังเลยเนาะ พ่อมันดังเฮ้ย ลูกมันดัง เออ ให้เขาหมู่นะเด้อ โอ้ พุ่น โอ้ มีแต่เพิ่นรุ่นใหญ่เด้อ love รุ่นน้อยกว่าหมู่อะ love รุ่นเล็กกว่าเพื่อนเลย ยังบ่ทันว่าได้ขนแขกนะคะ แช่ว่ามา ย่างโซ่โตซื่อๆ สำหรับชาย love นะคะ เดินโชว์ตัวนะคะ โซ่โตสู้ โซ่สุนงามๆ โซ่สุดว่าซั่น โซ่หุ่นงามๆ โอ้ย เว้าก็เว้าบ่ถืก มาใจ มาใจอันล้อท่อนิ้วก้อนนี่ละ
ตายขึ้นคนก็ตายขึ้น
โอ้เขาได้ค่าน้ำมันแล้ว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้ค่าน้ำมันอยู่ ไปอยู่รอบพ่อใหญ่สินซ้ำไปอยู่รอบไผ <laughs> กับบ่ฐานแน่เนาะแฮงบ่มีหมู่ ไปยืนไสล่ะเจ้า บ่เป็นหยังดอกก็แค่อยาก ออกมาดัน อุดมสุขมาและเด้อนี่เด้อใช่ล่ะผู้เซ็กซื่อนี่ มัน เนี่ย หญ้าก็มีอยู่พี่บ่ได้เอามานี่ขี่ใส่ซาเล้งมาจอดอยู่เฮือนตะคูนนี่
เป็นยังบ่ บ่เป็นยังดอกว่าแต่ลุง อย่าไปพูด อย่าบอกว่าบอกไปเลย เออมาอะไรนะมาหน่อย เอ้า เฮ้ยหัวอีก
โอ้ยหญ้ามีอยู่บ่ได้เอามา
เออลูกหาเนี่ย เราหาลัวหาโซมาให้บดถูกสร้างนี้
เนาะลุง
เราว่าโซมาได้หลาย
เจ้าก็อย่าไปเบียดเพิ่นให้หลายเด้อโอ้ย มาเข้าหมู่ใหม่ เออเข้าหมู่ใหม่ก็ธรรมดาล่ะ
ดีๆเด้อเบิ่งกลางลอยนะ เลือดลงโอ้ยมันเลยก่อนมันอาจจะเอาโซ่มาไว้นะ มันเป็นหยังเนาะเฮาบ่ได้หยังเนาะเฮาจะได้ฝึกสร้างเฮา
ก็ว่าฝึกสร้างนี่ล่ะพี่
เรื่องได้อะมัน
บ่ใช่ปัญหาดอกหมองนั่น เอิบมาทำงาน อยู่ในร่มนั่นแหละ love อยู่ในร่มนะคะนี่ที่ทำงาน ที่ทำงานนะคะ นี่ที่ทำงานนะคะ ที่ทำงาน วันนี้เวรวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ love มาเลาะๆเบิงตอนนี้น้องๆนะคะ ยังแสดงอ้อนยังเบิงสร้างแสดงอยู่ ยังไม่ได้ออกมา love ก็อยู่กับพี่สินทรัพย์นะคะ love อยู่ใต้ร่มกับพี่สินทรัพย์นะคะอยู่ใต้ร่มกับพี่สินทรัพย์ โอ้เจ้าก็กวนนะเจ้าเอ้ย แกะไปกัน ไปร้านค้าก่อน นี่นะคะพระพิฆเนศนี่ค่ะ นี่ แล้วก็ยืนอยู่พุ่นละลูก ซื้อกาแฟให้พ่อกัน ซื้อกาแฟก่อน ไปซื้อกาแฟก่อน ตอนนี้ช้างแสดงยังแสดงไม่เสร็จ ร้านค้านะคะ ร้านค้าพังไม่นิ่มนะคะ โอ้เศร้าแหบๆ ยางสำนีก็เศร้าแหบๆ แม่ค้าอยู่ปะล่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ นี่ร้านค้า ข้างในนะคะ ข้างในโคชศึกษานะคะ นี่พระพิฆเนศ เออ love อยู่พูนอยู่บังโฮมอยู่พุ่น แม่ค่ะ มีตำหุงบ่ ก๋วยเตี๋ยวมีบ่
มีอะไรนะ มีมะม่วงลอยแก้ว
มะม่วงลอยแก้ว
ราดหน้าสับปะรด
ไปซื้อของเพิ่นกัน เอากาแฟให้แน่ นี่นะ มีแต่รุ่นพี่รุ่นแม่เลยแหละสำหรับ love รุ่นแม่ มีแต่รุ่นแม่เลยดู เต็มเลยนะคะ รอเด็กนะคะ รอเด็กออกมา เด็กน้อยออกมารอบนี้ love กับจังสิกลับบ้าน love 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 ค่อยเป็นค่อยไปนะลูก หมู่กับมาหาเอาข้างหน้าพี่ละ หาหมู่รุ่นใหญ่เลยล่ะเฮา
คณะครูและนักเรียนยังสามารถเดินเที่ยวชมตามจุด ต่างๆ
โอ้ย นักท่องเที่ยวเอ้ยมาเด้อมื้อนี้เริ่มมาให้คนแขกได้คนนักท่องเที่ยวด้วยนี่
ผู้ที่อยากจะดูช้างตัวใหญ่
บ่มาพา คน
เป็นช้างพลาย
เลิฟเอ้ย มามื้อเดียวคือไรแขกเพิ่นคักแต่ลูก <laughs>
เบียร์ช้าง อยู่ใกล้ประตู
มือมามื้อเดียวคือจังไรแขกเพิ่นคักแน่แต่โอ้เลิฟ
ในรั้วคอนกรีตเป็นถ่ายทองไปนะครับ
โอ้ โตมากเลยเนี่ย แนมจึงพึ่งคือเพิ่นเลย
ถ่ายโฆษณาเบียร์ช้างถ่ายหนังถ่ายละครหลายเรื่องเข้าไปชมได้ครับตัวสูงสง่า
พูนเพิ่นไปพุ่นแล้ว
ยาวใหญ่อ้วน เข้าไปชมได้เลยอยู่ใน รายการเข้าชมอันเดียวกันทั้งหมด นักท่องเที่ยวซื้อบัตรเข้าชมใบเดียว
มาพี่เด้อ
เที่ยวชมทั้งวันเข้า
เลิฟถ่ายอยู่พี่
ครับด้วยบัตรใบเดิม
แขกเพิ่นคือบ่มาพี่มีแต่เด็กน้อย นักศึกษานะคะมีแต่นักศึกษาวันนี้
ส่วนผู้ที่จะนั่ง
มีแต่ผู้สาวเลยเลิฟ
ผู้ใหญ่
วันนี้มีแต่ผู้สาวเลย
บาทที่
ผู้บ่าวเลิฟมากผู้สาวคือบ่มีคนมาจากคน
ได้บัตรนั่งช้างรับเงินทอน
มาคือบ่มีแขกมาพ่อคน
ชานชาลา
แม่นบ่นี่โตหมานบ่นี่ <laughs>
ตามรอบตามคิวนะครับ
โอ้ยมานำเพิ่นเทียนึงคือจังมีซีรีส์แต่เนาะ
เด็กๆมีแค่แบงค์ ถือแบงค์20ขึ้นไป
โอ้ยมานำเพิ่นเทียนึงคือจังมีซีรีส์แต่เนาะเลิฟเอ้ยเลิฟ
ชานชาลานะครับเด็กๆจับคู่กัน2 คน 3 คน 4 คนบนหลังช้าง1เชือก
เขาเวนะคะเลิฟ เลิฟบอกว่า
นั่งด้วยกันได้เลยนะครับ
ผมมายืนรอๆก็ได้ดอกครับ
เด็กคนละ20 บาทเด็กคนละ 20บาท
สาวๆท่านไหนจะแวะมาทางนี้เด้อ เลิฟอยู่ใต้ห่มห่มหยังนี่
มารออยู่นะครับ ช้างรออยู่หลายเชือกครับวันนี้ที่จุดนั่งช้าง
ห่มต้นนี้ยังนอต้นกระโดนโอ้ย
ข้างทิศเหนือ เนตร
ชาย love รอผู้สาวอยู่ใต้ต้นกระโดนนะครับ อยู่ใต้ต้นกระโดนล่อผู้สาว พอกะหันหน้าหันหลัง เห็นคือเห็นแต่เสียไล่ๆหน้าคือแหล่ปี้ปี้แท้ หมวกบ่อยากใส่ แม่ๆอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ love นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ love ก็ถ้าพ่อกับแม่ว่างก็สิพยายามพาลูกชายออกมานะคะ ยืนนะคะ อยู่เขาเว้นน้ำเพิ่นนะคะ ฝึกนะคะ ฝึก love นะคะ ค่อยฝึก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ยังไม่กล้าขนนะคะ อย่าสำหรับ love นะคะ ยังไม่กล้าขน ยังไม่กล้าให้แขกนักท่องเที่ยวนั่งแยงนะคะ ตอนนี้ยังไม่เก่งพอ ยังไม่มั่นใจนะคะ ต้องรอไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆให้พอหัดนั่งหัดหยังไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว ต้องได้มาทัวร์แน่นอนสำหรับ love นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องพลาย love ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อาจสิถ่ายเป็นคลิปด้วยค่ะเด้อบ่กล้าไล่ย่างบ่ทันสร้าง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โดยนายสิริศักดิ์ร่วมพัฒนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย